สวัสดีครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็พูดถึงปัญหาที่ทำให้เกิดสูตรเวียนเกิด อย่างเช่นนะหอคอย ฮานอย จดหมายผิดซองนะหรือ Fibonacci number นะก็จะได้สูตรเวียนเกิดขึ้นมา ในคลิปนี้ก็นะให้คำแนะนำในการหาผลเฉลยของสูตรเวียนเกิด แต่เอาสูตรเวียนเกิดอย่างง่ายก่อนนะก็คือ สูตรเวียนเกิดนะถ้าภาษาตำราก็เรียก อันดับที่หนึ่งดีกรีหนึ่งนะ เอ เอ็น เท่ากับค่าคงตัวคูณ เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกด้วยฟังก์ชันในส่วนของตัว n นะในที่นี้ก็เป็นสูตรหมุนเวียนนะอันดับหนึ่งดีกรีหนึ่งนะภาษาตำราก็เรียกอย่างนี้ เอ เอ็น เท่ากับ ห้า เอ เอ็น ลบหนึ่ง เอ เอ็น เท่ากับ ห้า เอ เอ็น ลบหนึ่งแล้วก็มีเงื่อนไขเริ่มต้น เอ ศูนย์ เท่ากับสอง ถัดไปมีค่าคงตัวเข้ามาบวกนะ หรือนะ เอ เอ็น เท่ากับ ห้า เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกด้วยส่วนของพหุนาม สาม บวก สอง เอ็น และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะสูตรเวียนเกิดที่ได้มาจากปัญหาหอคอยฮานอย ก็ไปย้อนดูคลิปที่ผ่านมา การหาผลเฉลยของสูตรเวียนเกิดตัวอย่างที่หนึ่ง เอ เอ็น เท่ากับ ห้า เอ เอ็น ลบหนึ่งเงื่อนไขเริ่มต้น เอ ศูนย์ เท่ากับสอง เราเอาเฉพาะเงื่อนไขนี้เนี่ยมาดูกันนะก็ได้ว่าอัตราส่วนร่วมมีค่าเป็นห้า ใช้แนวคิดของลำดับเลขาคณิต งั้น เอ เอ็น อาจจะมีสูตรเป็นสองคูณห้ากำลัง n สามคูณห้ากำลัง n นะหรือผลเฉลยทั่วไปก็คือ เอ เอ็น มีสูตรเป็น a คูณห้ากำลัง n นะเงื่อนไขเริ่มต้น เอ ศูนย์ เป็นสอง นะแทนค่าแล้วก็ได้ a มีค่าเป็นสอง เพราะฉะนั้นผลเฉลยเฉพาะของ สูตรเวียนเกิดอันนี้ เอ ศูนย์ เป็นสอง ก็เลยมีสูตรเป็น เอ เอ็น เท่ากับสองคูณห้ากำลัง n เพราะฉะนั้นตัวอย่างแรกก็ใช้ความรู้พื้นฐานลำดับ เลขาคณิต ตัวอย่างที่สองสูตรเวียนเกิดเนี่ย เอ เอ็น เท่ากับห้า เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกสาม เงื่อนไขเริ่มต้น เอ ศูนย์ มีค่าเป็นสอง นะวิธีที่หนึ่งก็แนะนำการจัดรูปพิชคณิตนะเป็นพื้นฐานเพื่อจะได้เห็นแนวคิดของสูตรทั่วไป เอ หนึ่ง ห้า เอ ศูนย์ บวกสาม เอ สอง นะแทนค่า เอ หนึ่ง ลงไปละ ห้า เอ ศูนย์ บวกสาม นะแนะนำให้ติดพจน์ของ เอ ศูนย์ ไว้ก่อนนะถึงแม้เห็นเป็นเลขสองก็อย่าเพิ่งแทนค่า จะได้เห็นสูตรในกรณีทั่วไปได้ง่ายขึ้น ต่อไป เอ สาม ห้า เอ สอง บวกสาม นะแทนค่า เอ สอง ลงไปแล้วนะ จัดรูปสักนิดหนึ่งเตรียมความพร้อมไว้สำหรับกรณีทั่วไปเนี่ยก็จะได้ว่า เอ สาม มีค่าเป็น ห้ากำลังสาม เอ ศูนย์ บวกด้วย สาม คูณด้วย ห้ากำลังสอง บวก ห้ากำลังหนึ่ง บวก ห้ากำลังศูนย์ นะ ถ้าเห็น เอ เอ็น ในเทอมทั่วไปแล้วก็ใช้กันเลยนะถ้ายังไม่เห็นก็ลองดูอีกสักพจน์หนึ่ง เอ สี่ คือ ห้า เอ สาม บวกสาม นะแทนค่า เอ สาม ลงไปแล้วนะ เพราะฉะนั้น เอ สี่ ก็เลย ห้ากำลังสี่ เอ ศูนย์ นะบวกด้วย สาม คูณนะในนี้ก็เป็น อนุกรมนะห้ากำลังศูนย์ ห้ากำลังหนึ่ง ห้ากำลังสอง ห้ากำลังสาม นะ ในทำนองเดียวกัน เอ เอ็น มีสูตรเป็นนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาพจน์นี้เนี่ยไปพิสูจน์โดยใช้อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ได้นะอันนี้ก็เป็นแนวคิดว่าจากสูตรเวียนเกิดนะ จัดรูป นะจนได้ถึง เอ เอ็น นะ เพราะได้สูตร เอ เอ็น ละนะ ต่อไปแทนเงื่อนไขเริ่มต้น เอ ศูนย์ นะมัน เอ เอ็น มีสูตรเป็นนะแทน เอ ศูนย์ แล้วนะ เอ ศูนย์ มีค่าเป็นสอง รวมพจน์เข้าด้วยกันนะเพื่อจะได้เห็นเทอมทั่วไปได้ง่ายขึ้น เพราะ เอ เอ็น ก็เลยมีสูตรเป็น สิบเอ็ดส่วนสี่ คูณ ห้ากำลัง n ลบด้วยค่าคงตัว สามส่วนสี่นะ เงื่อนไขเริ่มต้น นะ สูตรทั่วไปนะเพราะฉะนั้นจากสูตรเวียนเกิด เอ เอ็น เท่ากับ ห้า เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกสาม เงื่อนไขเริ่มต้น เอ ศูนย์ เป็นสอง ผลเฉลยคือตัวนี้ นะ สังเกตนิดนึงจะเห็นว่านะตัวสัมประสิทธิ์ของ เอ เอ็น ลบหนึ่งเนี่ยจะกลายมาเป็น ห้ากำลัง n นะ พจน์ของค่าคงตัวนะจากการจัดรูปพีชคณิตก็ปรากฏเป็นพจน์ของค่าคงตัวในรูปแบบนี้นะ นะทำงานมากขึ้นในทำนองนี้ก็จะเห็นความเกี่ยวข้องกันมากขึ้นนะแต่นี่ในคลิปนี้มีเวลาน้อยก็ให้เห็นแนวคิดหนึ่งตัวอย่าง นะพื้นฐานที่สำคัญนะที่จะมองเป็นสูตรทั่วไปก็คือ โครงสร้างของสูตรนะจะเห็นว่า เอ เอ็น ลบ เอ เอ็น ลบหนึ่งนะโครงสร้างของสูตรก็ยิ่งขึ้นอยู่กับ เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกด้วยค่าคงตัว นะ บางการลบกันโครงสร้างของสูตรไม่เปลี่ยนแปลงนะ ค่าคงตัวคูณตลอดโครงสร้างของสูตรไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ ขึ้นอยู่กับ พจน์ของ เอ เอ็น ลบหนึ่งนะ อ่ะมาอ่านข้อสังเกตกันนิดหนึ่งนะโดยพื้นฐานพีชคณิต การบวกการลบการคูณตลอดโครงสร้างของสูตรคำตอบ เอ เอ็น ไม่เปลี่ยนแปลงนะ เพราะสูตรเวียนเกิดของ เอ เอ็น เนี่ยสูตรเวียนเกิดของ เอ เอ็น ตัวเนี้ยเป็นตัวชี้นำว่าเนี่ยสูตรทั่วไป เอ เอ็น ควรจะมีสูตรเป็นอะไร เพราะตัวอย่างเดิมเนี่ย ใช้วิธีที่สองแล้วก็ใช้แนวคิดว่า เนี่ย เอ เอ็น นั่นน่ะนะมันขึ้นอยู่กับห้ากำลัง n นะดูที่โครงสร้างของสูตรตัวนี้มันคูณทบไปเรื่อยๆนะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม มันจะมีตัวคูณห้ากำลัง n ทบไปเรื่อยๆก็แปลว่านะ เอ เอ็น นั้น ขึ้นอยู่กับห้ากำลัง n นะ เพราะแนวคิดก็มองเป็นส่วนของตัวแปร เอ เอ็น กับ เอ เอ็น ลบหนึ่งคิดแค่พจน์นี้ ใช้หลักคิดของ อนุกรมหรือลำดับเลขาคณิตก็จะได้ว่า เอ เอ็น คือ a คูณห้ากำลัง n พจน์นี้มองเป็นฟังก์ชันของ เอฟ เอ็น นะ เอฟ เอ็น มีสูตรเป็นสามนะ เพราะฉะนั้นผลเฉลยทั่วไปเนี่ย เอ เอ็น ส่วนหนึ่งมาจาก a คูณห้ากำลัง n อีกส่วนหนึ่งเลือก เลียนแบบ เอฟ เอ็น อันนี้เป็นค่าคงตัวสาม เราก็เลือกเป็นตัว b ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเอาเงื่อนไขเริ่มต้นมาดูว่า a และ b ควรมีค่าเท่าไหร่ นะ เอ ศูนย์ มีค่าเป็นสองโจทย์กำหนดให้ได้สมการ a บวก b เป็นสองนะ จากสูตรเวียนเกิดตัวนี้เนี่ยพอ เอ ศูนย์ เป็นสองก็ได้ เอ หนึ่ง เป็นสิบสาม แทนค่าแล้วก็ได้เป็น ห้า เอ บวก b คือสิบสาม แก้สมการหาค่า เอ บี a ก็มีค่าเป็น สิบเอ็ดส่วนสี่ b มีค่าเป็นลบสามส่วนสี่ นะ พันวิธีที่สองก็ใช้หลักคิดว่า สูตรเวียนเกิดของโจทย์ เป็นตัวชี้นำการเลือก เอ เอ็น ชี้นำแบบแยกส่วน นะคิดเฉพาะส่วนนี้ใช้หลักคิด ลำดับเลขาคณิตนะ ส่วนของค่าคงตัวนะก็เลือกมาจากเลขสามเลือกเลียนแบบกัน นะเสร็จแล้วก็เอาเงื่อนไขเริ่มต้นแก้สมการหาค่า เอ บี ตัวอย่างที่สามนะ เน้นความเข้าใจหลัก คิดกันอีกสักหนึ่งตัวอย่าง สูตรเวียนเกิด ห้า เอ เอ็น ลบหนึ่งบวกสามบวก สอง เอ็น นะเพิ่ม สอง เอ็น เข้ามา เอ หนึ่ง คืออะไรนะกระจายสูตรกัน เอ สอง นะแทนค่าสูตรละ เอ สอง ก็ ห้า เอ หนึ่ง บวกสามบวกสองคูณสอง นะจัดรูปนะ เตรียมพร้อมไว้สำหรับสูตรทั่วไป ได้ เอ สอง มาละ ถัดไป เอ สาม นะใช้สูตรซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ห้า เอ สอง บวกสามบวกสองคูณสาม แทน เอ สอง ที่เราคิดไว้แล้วลงไป นะ เพราะฉะนั้น เอ สาม ก็เลยมีค่าเป็น ห้ากำลังสาม เอ ศูนย์ นะอย่าลืมนะไม่แนะนำให้แทนค่า เอ ศูนย์ ทั้งๆที่เห็นเป็นเลขสองอยู่แล้วเนี่ยนะ อันนี้จัดรูปเตรียมพร้อมไว้สำหรับสูตรทั่วไปตรงนี้จัดรูปเตรียมพร้อมไว้สำหรับสูตรทั่วไป เอ สี่ นะ จัดรูปอีกครั้งหนึ่งนะให้เกิดความชำนาญ แทนค่า เอ สาม ที่เราหาไปแล้วนะ กระจายสูตรรวมเทอมกันก็จะได้ว่า เอ สี่ คือ ห้ากำลังสี่เห็นไหม เอ สี่ นี่กำลังสี่ สามคูณกับห้ากำลังศูนย์ถึงห้ากำลังสามบวกกันเนี่ย อันนี้สี่อันนี้เลขสามนะ ส่วนพจน์นี้ หนึ่งคูณห้ากำลังสาม สองคูณห้ากำลังสอง นะ แนวทำนองเดียวกัน เขียนเลย เอ เอ็น เนี่ยอยากจะพิสูจน์เป็นเทอมทั่วไปก็ใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์แต่ในคลิปนี้เนี่ยจะไม่ได้ใช้หลักอุปนัยเชิงคณิตศาสตร์จะหาสูตรแท้จริงกันเลยเนี่ย เฉพาะพจน์นี้นะขีดเส้นใต้สีแดงเนี่ยนะ ผลบวกของอนุกรมเลขาคณิตมีค่าเป็น ห้ากำลัง n ส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสี่นะ พจน์นี้นะความรู้ม.ปลายนะก็สามารถหาค่าได้ มาทบทวนหลักการหาค่ากัน สมมุติ k มีค่าเป็น หนึ่ง ห้ากำลัง n ลบหนึ่ง สอง ห้ากำลัง n ลบสองจนกระทั่งพจน์สุดท้ายเนี่ย ห้าคูณตลอด นะกำลังมันก็จะเลื่อนไป ห้า เค บรรทัดล่างตัวนี้นะลบด้วย k ก็เหลือ สี่ เค หนึ่งคูณห้ากำลัง n ดึงลงมา สอง ห้ากำลัง n ลบหนึ่งลบด้วยหนึ่งคูณห้ากำลัง n ลบหนึ่งก็ได้เป็นห้ากำลัง n ลบหนึ่ง ทำนองเดียวกันเนี่ย n ลบหนึ่ง ห้ากำลังหนึ่ง n ห้ากำลังหนึ่ง ลบกันแล้วเหลือห้ากำลังหนึ่งเฉยๆห้าคูณหนึ่งดึงลงมาเป็นลบ n พจน์นี้ห้ากำลัง n ถึงห้ากำลังหนึ่งรวมกันก็ผลบวก ลำดับ เลขาคณิตหรือผลบวกอนุกรมเลขาคณิต จัดรูปพิชคณิตย้ายข้างแล้วนะ k ก็เลยมีค่าเป็น ห้ากำลัง n บวกหนึ่งส่วนสิบหกลบห้าส่วนสิบหกลบ n ส่วนสี่ จากสูตร an นะเราก็แทนค่าพจน์นี้นะจัดรูปไว้ละ ผลบวกอนุกรมเลขาคณิตห้ากำลัง n ส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสี่ นะพจน์นี้ตัว k ที่เราจัดรูปไว้แล้วนะแทนค่าลงไป รวมเทอมนะติด เอ ศูนย์ อยู่หนึ่งตัวแทนค่า เอ ศูนย์ มีค่าเป็นสอง ได้สูตรคำตอบ an ละนะมันวิธีที่หนึ่งนะพื้นฐานพิชคณิตจะค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะ เพื่อเห็นแนวคิดนะว่า an ที่เราได้นั้นนะนะโครงสร้างของสูตร มันจะสอดคล้องกับสูตรเวียนเกิดนะนั่นคือนะ ถ้ามองเฉพาะพจน์นี้นะมีตัวคูณเป็นเลขห้า ใช้หลักคิด ลำดับเลขาคณิตนะเพราะฉะนั้น an ก็มีส่วนของ ห้ากำลัง n นะ สามบวก สอง เอ็น มองเป็นพหุนาม ดีกรีหนึ่งในเทอมของ n สูตรคำตอบ an ก็จะมีส่วนของพหุนามดีกรีหนึ่งในเทอมของ n นะอันนี้ก็เป็นแนวคิดให้เห็น วิธีที่สองนะจะมองแบบแยกส่วนนะก็คือ สูตรเวียนเกิดมองในส่วนของ เอ เอ็น กับ เอ เอ็น ลบหนึ่งนะ พจน์นี้นะที่สีเขียวอันนี้นะ มองเป็น ลำดับเลขาคณิต เพราะในสูตรคำตอบปลายทางจะมีส่วนหนึ่งก็คือ a คูณห้ากำลัง n นะ อีกส่วนหนึ่งมองเป็น เอฟ เอ็น เอฟ เอ็น หมายถึงนะส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับ เอ เอ็น และ เอ เอ็น ลบหนึ่ง เอฟ เอ็น ก็มีสูตรเป็นสามบวก สอง เอ็น นะ เพราะฉะนั้นการเลือกสูตร เอ เอ็น เนี่ย ควรจะมีส่วนของห้ากำลัง n แล้วก็ส่วนของพหุนามซึ่งเลียนแบบมาจากพจน์นี้ เงื่อนไขเริ่มต้น เอ ศูนย์ เป็นสองนะจากสูตรเวียนเกิดก็ได้ เอ หนึ่ง เป็นสิบห้า เอ สอง เป็นแปดสิบสองนะ พอแทนค่าในที่นี้ก็ได้ว่า a บวก b เป็นสอง ห้า a บวก b บวก c เป็นสิบห้านะ ยี่สิบห้า a บวก b บวก สอง c เป็น แปดสิบสองนะแก้สมการ a คือ ยี่สิบเจ็ดส่วนแปด b เป็นลบสิบเอ็ดส่วนแปดนะ c เป็นลบหนึ่งส่วนสอง นะอันนี้ก็จะได้สูตร ผลเฉลยทั่วไปของสูตรเวียนเกิดพร้อมแล้วก็เงื่อนไขเริ่มต้น เอ ศูนย์ เป็นสอง เพราะฉะนั้นเราก็แก้สมการ นะ หรือว่าหาผลเฉลยทำได้สองวิธี กรณีทั่วไปนะในส่วนนี้ก็ เล่าไว้ให้ฟังนะว่า จากสูตรเวียนเกิด เอ เอ็น ในเทอมของ a ลบหนึ่งถึง เอ ศูนย์เนี่ย เอฟ เอ็น ผลเฉลยแยกเป็นสองส่วนนะส่วนที่คิดมาจากเงื่อนไขของสูตรเวียนเกิด เอ พี เอ็น นะคิดมาจากส่วนของ เอฟ เอ็น นะ การเลือกฟังก์ชันเลียนแบบนะการเลือก เอ ซี เอ็น ว่านะเป็นผลบวกเชิงเส้นของเลขยกกำลัง นะก็จะอธิบายในคลิปถัดไปนะหรือนะ ใครสนใจก็ไปดูในหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สิบแปดนะ สมมุติว่าเข้าใจหลักคิดแล้วเนี่ยก็เอาตัวอย่างที่เราเคย เรียนมาในเรื่องของปัญหาหอคอยฮานอยนะ ในคลิปเรื่องของหอคอยฮานอยก็แนะนำแล้วนะสูตรเวียนเกิดตัวนี้ได้มายังไง นะแล้วก็ขอใช้ เอ ศูนย์ มีค่าเป็นศูนย์ เลขสองปรากฏตรงนี้ เอ เอ็น เลือกเลย a คูณสองกำลัง n ฟังก์ชันค่าคงตัวเลือกฟังก์ชันเลียนแบบเลือก b เป็นค่าคงตัว เอ ศูนย์ เป็นศูนย์นะเพราะฉะนั้น a บวก b ก็เลยมีค่าเป็น ศูนย์ เอ หนึ่ง มีค่าเป็นหนึ่งนะมาจากสูตรเวียนเกิดนะ ก็ได้ สอง เอ บวก b มีค่าเป็นหนึ่งแก้สมการหาค่า ab เอ หนึ่ง b ลบหนึ่งก็ได้ผลเฉลยทั่วไปของปัญหาหอคอยฮานอย เอ เอ็น เท่ากับสองกำลัง n ลบหนึ่งเนี่ย ในคลิปนี้ก็ให้เห็นวิธีทำแบบยากจัดรูปพิชคณิตก็วิธีทำแบบง่ายขั้นตอนสั้นๆแบบนี้ ใครอยากเห็นกรณีทั่วไปเร็วขึ้น ก็แนะนำให้ไปอ่านหนังสือเองก่อนนะ หรือไม่ก็มีเวลาก็จะบันทึกคลิปนี้ต่อเนื่องกันไปนะ สวัสดีครับ